เลบานอนทางใต้ก็ยังมีความร้อนแรงกันอยู่ ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ก็สามารถเข้าไปโจมตีกองกำลังฮิซบอลเลาะห์ได้ประมาณสามหน่วย โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนของเลบานอนอิสราเอลได้มีการใช้เรื่องของอากาศยานไร้คนขับก็พุ่งเป้ามาโจมตี ในขณะที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์นลักนัมจะใช้ปืนคอและก็กำลังจะใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังต่อกองกำลัง ไอ ดี เอฟ มันก็เลยทำให้อากาศยานขับก็พุ่งเป้าไปเล่นงานตัวบุคคลแล้วก็สถานที่แล้วก็จุดที่ตั้งของปืนคอ วันนี้ก็มีประเด็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลรวมถึงที่ฉนวนกาซาและที่ทางใต้ของเลบานอน ก็จะมีการไล่เรียงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนั้นก็พยายามที่จะเล่นงานกันตลอด แต่ว่าฝ่ายฮามาสณขณะนี้พวกเขาต้องการที่จะใช้ยุทธวิธีแบบเดิมๆก็คือการใช้กองกำลังแทรกซึมเข้ามายังดินแดนของอิสราเอล โดยเฉพาะการแทรกซึมที่มาจากทางทะเลคือมันก็มีเหตุผลว่าพื้นที่ทางบกณขณะนี้บริเวณพรมแดนระหว่างกาซากับอิสราเอล ฝั่งอิสราเอลได้มีการส่งทหารรถยานเกราะรถถังเข้ามาตึงกำลังตลอดพรมแดนสิบกิโลเมตร ทีนี้มันก็เลยเหลือพื้นที่หนึ่งคือบริเวณพื้นที่ทะเลก็ยังไม่สามารถปิดกั้นได้ ทีนี้กลุ่มนักรบฮามาสเหล่านี้พวกเขาได้มีการใช้อุโมงค์ลับที่อยู่ในเขตของกาซาและอุโมงค์ลับตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพราะฉะนั้นการแทรกซึมสำหรับหน่วยทหารฮามาสตรงนี้พวกเขาก็จะใช้พื้นที่ทะเลเดินอ้อมไปแล้วก็จะมีการเดินเข้ามาขึ้นฝั่งทางตอนเหนือของฉนวนกาซานั่นก็จะเป็นดินแดนของอิสราเอล ซึ่งแน่นอนว่าอิสราเอลก็ได้มีการเตรียมการเอาไว้ก่อนล่วงหน้าหากมันมีการแทรกซึมเข้ามาโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งพวกเขาก็ต้องสามารถเข้าไปสกัดยับยั้งภัยคุกคามดังกล่าวได้ อิสราเอลได้ทำการขัดขวางการโจมตีที่มาจากกลุ่มนักรบฮามาสโดยเฉพาะใช้กองกำลังของกองทัพเรือก็สามารถไปเล่นงานกองกำลังของฮามาสที่มีความพยายามแทรกซึมมายังดินแดนอิสราเอลโดยผ่านทางทะเล มันก็เลยทำให้ในช่วงเวลานั้นกองทัพเรืออิสราเอลนั้นแล้วก็ทหารราบก็ทำการโจมตีกลุ่มนักรบฮามาสและขัดขวางความพยายามของนักรบฮามาสที่จะทำการแทรกซึมเข้าดินแดนของอิสราเอล การปฏิบัติการขัดขวางดังกล่าวนั้นก็จะมีการใช้เรื่องของเครื่องบินด้วยเรือรบก็ไปทำการโจมตีอุโมงค์ลับๆที่อยู่ในเขตของฉนวนกาซาและก็มีเรื่องของโกดังเก็บอาวุธของพวกนักรบฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซา มันก็เลยทำให้การแทรกซึมดังกล่าวนั้นมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ที่ผ่านมานักรบกลุ่มฮามาสได้มีการแทรกซึมเข้าไปยังฐานทัพใกล้กับในส่วนหน้าของอิสราเอลกลุ่มฮามาสนั้นได้มีการเข้าไปจัดการทหารของอิสราเอลได้จำนวนหลายนาย แต่ว่ามาในคราวนี้การแทรกซึมดังกล่าวมันก็ไม่ได้หมูซึ่งมันแตกต่างจากการแทรกซึมแบบที่ผ่านมาเพราะว่าในเวลานั้นอิสราเอลบอกว่ากลุ่มฮามาสนั้นได้มีการเล่นทีเผลอ แต่ว่าตอนนี้อิสราเอลก็มีการเฝ้าระวังเตรียมการเป็นอย่างดีเพราะเขาล่วงรู้ได้ว่าตรงไหนคือจุดอ่อนที่ทำให้กลุ่มนักรบฮามาสนั้นสามารถที่จะดำเนินการแทรกซึมเข้ามาได้ เลบานอนทางใต้ก็ยังมีความร้อนแรงกันอยู่ ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ก็สามารถเข้าไปโจมตีกองกำลังฮิตบอลเลาะได้ประมาณสามหน่วย โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนของเลบานอนอิสราเอลได้มีการใช้เรื่องของอากาศยานไร้คนขับก็พุ่งเป้ามาโจมตี ในขณะที่กลุ่มฮิตบอลเลาะนะลักนัมจะใช้ปืนคอและก็กำลังจะใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังต่อกองกำลัง ไอ ดี เอฟ มันก็เลยทำให้อากาศยานขับก็พุ่งเป้าไปเล่นงานตัวบุคคลแล้วก็สถานที่แล้วก็จุดที่ตั้งของปืนคอ วันนี้ก็มีประเด็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลรวมถึงที่ฉนวนกาซาและที่ทางใต้ของเลบานอน ก็จะมีการไล่เรียงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนั้นก็พยายามที่จะเล่นงานกันตลอด แต่ว่าฝ่ายฮามาสณขณะนี้พวกเขาต้องการที่จะใช้ยุทธวิธีแบบเดิมๆก็คือการใช้กองกำลังแทรกซึมเข้ามายังดินแดนของอิสราเอล โดยเฉพาะการแทรกซึมที่มาจากทางทะเลคือมันก็มีเหตุผลว่าพื้นที่ทางบกณขณะนี้บริเวณพรมแดนระหว่างกาซากับอิสราเอล ฝั่งอิสราเอลได้มีการส่งทหารรถยานเกราะรถถังเข้ามาตึงกำลังตลอดพรมแดนสิบกิโลเมตร ทีนี้มันก็เลยเหลือพื้นที่หนึ่งคือบริเวณพื้นที่ทะเลก็ยังไม่สามารถปิดกั้นได้ ทีนี้กลุ่มนักรบฮามาสเหล่านี้พวกเขาได้มีการใช้อุโมงค์ลับที่อยู่ในเขตของกาซาและอุโมงค์ลับตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพราะฉะนั้นการแทรกซึมสำหรับหน่วยทหารฮามาสตรงนี้พวกเขาก็จะใช้พื้นที่ทะเลเดินอ้อมไปแล้วก็จะมีการเดินเข้ามาขึ้นฝั่งทางตอนเหนือของฉนวนกาซานั่นก็จะเป็นดินแดนของอิสราเอล ซึ่งแน่นอนว่าอิสราเอลก็ได้มีการเตรียมการเอาไว้ก่อนล่วงหน้าหากมันมีการแทรกซึมเข้ามาโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งพวกเขาก็ต้องสามารถเข้าไปสกัดยับยั้งภัยคุกคามดังกล่าวได้ อิสราเอลได้ทำการขัดขวางการโจมตีที่มาจากกลุ่มนักรบฮามาสโดยเฉพาะใช้กองกำลังของกองทัพเรือก็สามารถไปเล่นงานกองกำลังของฮามาสที่มีความพยายามแทรกซึมมายังดินแดนอิสราเอลโดยผ่านทางทะเล มันก็เลยทำให้ในช่วงเวลานั้นกองทัพเรืออิสราเอลนั้นแล้วก็ทหารราบก็ทำการโจมตีกลุ่มนักรบฮามาสและขัดขวางความพยายามของนักรบฮามาสที่จะทำการแทรกซึมเข้าดินแดนของอิสราเอล การปฏิบัติการขัดขวางดังกล่าวนั้นก็จะมีการใช้เรื่องของเครื่องบินด้วยเรือรบก็ไปทำการโจมตีอุโมงค์ลับๆที่อยู่ในเขตของฉนวนกาซาและก็มีเรื่องของโกดังเก็บอาวุธของพวกนักรบฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซา มันก็เลยทำให้การแทรกซึมดังกล่าวนั้นมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ที่ผ่านมานักรบกลุ่มฮามาสได้มีการแทรกซึมเข้าไปยังฐานทัพใกล้กับในส่วนหน้าของอิสราเอลกลุ่มฮามาสนั้นได้มีการเข้าไปจัดการทหารของอิสราเอลได้จำนวนหลายนาย แต่ว่ามาในคราวนี้การแทรกซึมดังกล่าวมันก็ไม่ได้หมูซึ่งมันแตกต่างจากการแทรกซึมแบบที่ผ่านมาเพราะว่าในเวลานั้นอิสราเอลบอกว่ากลุ่มฮามาสนั้นได้มีการเล่นทีเผลอ แต่ว่าตอนนี้อิสราเอลก็มีการเฝ้าระวังเตรียมการเป็นอย่างดีเพราะเขาล่วงรู้ได้ว่าตรงไหนคือจุดอ่อนที่ทำให้กลุ่มนักรบฮามาสนั้นสามารถที่จะดำเนินการแทรกซึมเข้ามาได้